สวัสดีค่ะ ฉันโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนดูนะคะ วัชพืชในสวนเรานะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนนะคะ ดอกสีม่วงๆนี้เขาเรียกว่า ดอกหางปลาช่อนนะคะเพื่อนนะคะ ต้นอ่อนกินได้นะเนี่ยนะคะ นี่ต้นหางปลาช่อนนี่เยอะมากค่ะเพื่อนนะคะ เยอะมากเป็นดงเลยค่ะ ให้ดูอีกอย่างนะเพื่อนนะ อันนี้คือไมยราบค่ะนะคะ ไมยราบไทยนะคะ ตอนเช้าๆนี่ดอกจะสวยมากนะคะ ตอนนี้บ่ายแล้วค่ะนะคะ ไมยราบนั้นเขาจะใจเสาะนะคะ พอโดนเขานิดหน่อยนะคะ เขาก็จะหุบทันทีค่ะ เพื่อนดูนะคะ นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าขายปลูกไมยราบนี่ขายได้นะคะ เวลาเกิดแผ่นดินไหวนี่มันเกิดการกระเทือนนะคะ เขาจะหุบใบทันที ไม่ทราบว่าเท็จจริงแค่ไหน แล้วก็รวมกับหญ้านี้เยอะมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็เยอะค่ะเพื่อน ผักเสี้ยนผีค่ะ นะคะ ผักเสี้ยนผี อันนี้นะคะเพื่อนที่อื่นเขาพยายามปลูกใช่ไหมของเราพยายามกำจัดทิ้งค่ะ อันนี้คือผักขมจีนนะคะ นะคะ ผักขมจีนค่ะ ทานได้นะเพื่อนเนี่ยทานได้นะคะ แต่มันอยู่ในสวนเราเยอะมาก กลายเป็นวัชพืชค่ะเพื่อนนะคะ เยอะมากเลย มีหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่กำจัดยากนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าปากควายค่ะเพื่อนนะคะ หญ้าปากควายจะมากับขี้วัวค่ะนะคะ เราซื้อมาใส่ทุเรียนนะคะ แล้วเมล็ดของเขาติดมาเยอะมากค่ะ เขาเรียกหญ้าปากควายนะคะ ดูนี่นะคะ สวยค่ะนะคะ สวยทุกอย่างเลย อันนี้ก็สวยนะคะ แต่ไม่รู้จักชื่อ แพร่พันธุ์เร็วมากค่ะ ดูดอกเยอะมากเลยนะคะ รดน้ำไปก็ต้องมีมีดหนึ่งเล่มนะคะ ฟันไปค่ะ หญ้าตรงไหนเราก็ฟันไปเรื่อยนะคะ เพราะหญ้านี่เร็วมากขึ้น โอ้โห สุดยอดค่ะ นะคะ เร็วมากๆ นี่เราทำหญ้าไปไม่ถึงเดือนนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ ในระหว่างที่เตียนๆเราก็ใช้วิธีการ ตัดหญ้า นะคะ ใกล้ๆต้นเราก็ใช้คนใด นะคะ